วันที่ 2 เมษายน 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มหามงคลเฉลิมพระชนมายุ 67 พรรษา ณ ห้องประชุมมงคลประดู่ชั้น 3 อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมัน ขอนแก่น และร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ภายในวิทยาเขตขอนแก่น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ดำเนินโครงการบริการวิชาการ ทักษะการปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยีการผลิต และระบบอัตโนมัติ ให้แก่บุคคลภายนอก ในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 มีนาคม และช่วงวันที่ 2 3 และวันที่ 9 เมษายน 2565 เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะความรู้และความสามารถด้านเทคโนโลยีการผลิต และระบบอัตโนมัติ ให้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ในการนี้คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ให้คำแนะนำและให้ความรู้ในด้านต่างๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถประกอบอาชีพได้ วันที่ 12 เมษายน 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เข้าร่วมพิธีสรงน้ำพระในวันสงกรานต์ วิทยาเขตขอนแก่น ประจำปี 2565 และร่วมรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ เนื่องในวันผู้สูงอายุและวันขึ้นปีใหม่ไทย ในการนี้ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร เข้าร่วมพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล วันที่ 19 เมษายน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัช ชินพลอย รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษา รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 วันที่ 22 เมษายน 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยอาจารย์และเจ้าหน้าที่ ดำเนินโครงการบริการวิชาการ โครงการวิจัยการยกระดับการตลาด และผลิตภัณฑ์การแปรรูปจากไพล โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กิจกรรมย่อยที่ 2 การจัดการระบบการผลิตและพัฒนารูปแบบสร้างมาตรฐานการแปรรูป เพื่อลดการสูญเสียและปนเปื้อน และยกระดับผลิตภัณฑ์ ตามแผนการดำเนินโครงการวิจัยเพื่อการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ณ กลุ่มแปรรูปสมุนไพรบ้านโคกสว่าง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 25 เมษายน 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จัดพิธีเปิดโครงการยกระดับฝีมือแรงงาน และเพิ่มผู้ประกอบการ กิจกรรมการยกระดับฝีมือแรงงานสู่มาตรฐานสากลและแข่งขันได้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อาดารัย มธุรพงศ์ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น เป็นประธานในพิธี โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อพัฒนาและยกระดับแรงงานในประเทศไทยให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ผลิตนักวิชาชีพเชี่ยวชาญสูงตามมาตรฐานสากลในสถานประกอบการ ผลิตครูฝึกวิชาชีพในสถานศึกษาตามรูปแบบมาตรฐานสากล ลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะฝีมือสูงในสถานประกอบการ และเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการให้มีความเข้มแข็ง โดยมีการฝึกอบรมทั้งสิ้น 6 หลักสูตร ดังนี้ 1. หลักสูตรช่างเดินสายไฟในอาคาร 2. หลักสูตรช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือมาตรฐานสากล 3. หลักสูตรช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก 4. หลักสูตรช่างควบคุมระบบอัตโนมัติ 5. หลักสูตรช่างควบคุมเครื่องกัดและเครื่องกลึง CNC และ 6. หลักสูตรช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ โดยมีผู้เข้าฝึกอบรมทั้งสิ้น 128 คน จากกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน ประชาชนทั่วไป บุคลากรในสถานศึกษาและสถานประกอบการ วันที่ 25 เมษายน 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ให้การต้อนรับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขอนแก่น ติดตามความก้าวหน้าโครงการยกระดับฝีมือแรงงานและเพิ่มผู้ประกอบการ กิจกรรมยกระดับฝีมือแรงงานสู่มาตรฐานสากลและแข่งขันได้ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยอาจารย์ประพันธ์ เยาวระ เป็นผู้กล่าวรายงานความก้าวหน้าของโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมตอบคำถามต่างๆ ในการนี้ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขอนแก่น ได้เยี่ยมชมการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ทั้ง 6 หลักสูตร วันที่ 29 เมษายน 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัช ชินพลอย รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมพิธีเปิดงานสัมมนาผู้นำองค์กรนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ทั้ง 3 คณะ โดยมีอาจารย์ขุนแผน ปฏิมาประกรณ์ รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ เป็นประธานในพิธีเปิด ในการนี้ ดร.อชิตพล พลเขต รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะบริหารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมในพิธี วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้ผู้นำองค์กรนักศึกษาทราบถึงบทบาทหน้าที่ เข้าใจรูปแบบการเสนอโครงการ สามารถบริหารจัดการองค์กรนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาบุคลิกภาพความเป็นผู้นำของนักศึกษา และผู้นำองค์กรนักศึกษารุ่นพี่ มีโอกาสได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานให้กับรุ่นน้อง วันที่ 30 เมษายน และ 1 พฤษภาคม 2565 โปรแกรมวิชาช่างกลเกษตร คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการประยุกต์ใช้งานอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนเพื่อการเกษตร ณ ศูนย์การศึกษาโคกศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น และณ ศูนย์จัดจำหน่ายและบริการไทเกอร์โดรนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรมการบินโดรนประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์บรรลุ เพียชิน หัวหน้าโปรแกรมวิชาช่างกลเกษตร ว่าที่ร้อยตรี ดร.เอกราช ชัยเพีย อาจารย์กิติคุณ ปิติพรหมพันธ์ อาจารย์ ดร.ทิตินันท์ ป้องนาม อาจารย์ ดร.คุณนิธิ ด้วงผึ้ง และบุคลากรจากศูนย์จัดจำหน่ายและบริการไทเกอร์โดรนจังหวัดขอนแก่น เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้าฝึกอบรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะเกี่ยวกับวิธีการควบคุมและการประยุกต์ใช้อากาศยานไร้คนขับ